คำนี้แบบแม่นๆเลยอะ
มันแม่นเลย
เออตาฮักตาฮักอะเออมันต้องเป็นตาแบบไม่ต่ำใช่ไหมคะแล้วก็ฮักแบบไม่สูง
ตาฮัก ตาฮัก อ่า
อ่าอืมตาฮัก
อุ้ยเป๊ะเลยเก่งมาก
เอ้ย มาจังมาจังตาฮักตาฮักเออตาฮักโพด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 เหมือนจะไม่ใช่อันนี้แฮะ
อุ้ย อุ้ย ปวดโพค่ะปวดโพ
อ๋อโพด
คำว่าขิวใช่นี่มันแบบเอามาสามารถเอามาแต่งประโยคต่อกัน้นะคะขิวแปลว่าเหม็นค่ะใช่
โอ คิ้ว
ใช่ค่ะขิว
คิ้วผักอีตู
ได้ค่ะอันนี้แบบตรงเป๊ะเลยตรงเป๊ะกับ
อ่า ตรงเป๊ะเลย
ใช่ตรงเป๊ะเลย
คิ้วมันก็ดูคิ้วๆดีหรือเปล่า
so cute ภาษาอังกฤษแปลว่าน่ารักนะคะแต่อันคิวภาษาอีสานแปลว่าเหม็นค่ะ
อ่า คิ้ว มัน
คุณมูลจะสื่อว่าต่อให้มาจังแบบว่าคิ้วปานใดก็ฮักคือเก่านะคะใช่ต่อให้มาจังเหม็น <laughs> คุณมูลก็รัก
ได้บ้าง
คุณฮารุมูลมาจังอยากพูดคำนี้ว่ามาจังอยากแต่งประโยคคำนี้ว่าคำว่าคิ้วอะคิ้วคนเจ้าสู่เด้
ค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะเหมือนตัวเองเอ๊ะ
อุ้ยไม่ คุณฮารุมูลไม่เจ้าชู้คุณฮารุมูลไม่เจ้าชู้
ใจใจหนูอยู่กับบอลจังแล้วไง
ใช่ก็คือแบบไม่อนุญาตให้คุณฮารุมูลเจ้าชู้นะคะเพราะตอนนี้แบบใจอยู่กับมาจัง
คือตอนนี้สามารถขยับโมเดลอะไว้ข้างๆได้เลยนะไม่อยู่แล้วคนละมุมอะไรเงี้ย
อุ้ย
เราเล่นเราเล่น
น้อย คำต่อไปนะคะบักเขียบค่ะ
บักเขียบ
เมนค่ะอุ้ยสำเนียงเป๊ะมาก
อ่าโอ้นี่มันบักเขียบโมอะ
แปลว่า บักเขียบแปลว่าน้อยหนานะคะ
แบบมัน ใช่ใช่อย่างเช่นของฮารุมนก็ค่อนข้างจะบักเขียบ
โอ้บอแมนค่ะอันนี้บักโม่ค่ะ
คู่ เอาเหรอเอาเหรอ
อันนี้บักโม่ค่ะอันมาจังยืนยันนอนยันตีลังกายันเลยค่ะ
บักโมเหรอ
ภาษาอีสานวันนี้ขอเสนอมาซีเม
ดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่แม็กยินดีต้อนรับนะคะ
มาสิแม่มึงอย่างเงี้ยเหรอ
อุ้ย จริงๆแล้วคำนี้เป็นคำด่านะคะคุณอารุมูลใช่ค่ะ
เอ้า เอาไม่ได้เป็นมาเลยเหรอมาเลยอะไรเงี้ยปะไม่ใช่เหรอ
บอค่ะบอค่ะ
อ้าว
มาซีแม่มึงแปลว่า คำว่าสี่ภาษาอีสานแปลว่าแบบ แปลว่าอาจิกอาจิกตั้มตั้มค่ะใช่ คุณโมสาวช็อกไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อกระจิกกระจิกตั้มตั้มก็คืออันนั้นใช่ไหมจริงเหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือคำว่าหมาชีแม่มึงก็คือคำหมาค่ะอาจิกอาจิกตั้มตั้มแม่แม่
อ๋อ อ๋อหมายถึงสุนัข แม่อันตรายแล้วแม่หนูอันตรายแล้ว
วันนี้เราได้หนึ่งมีมแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราได้หนึ่งมีมนะคะคนที่รู้กับคนที่ไม่รู้